และแล้วการทำอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือเก็บรายละเอียดชายคาทุกลอน ได้เอาตัวแหลม เอาตัวแหลมนำก่อนดิ เอาตัว
เดี๋ยวมันเคลียร์ได้ป้ายมันเอง
บ่ มันสั้นกว่าเหรอ ตะปูเลย ตะปูตอกสังกะสีอะ เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อกันสาด ต่อกันสาดเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวช่างไฟเดินไฟ ช่างไฟเดินไฟอยู่ ทำไฟใช้งาน สวยงามครับผม ตะปูนี่ไง ตะปูร้านเพ็ญนภามีกล่องละ 10 บาทอะ เออ สุพจน์ นี่วะ ป๋ามีไปเอามาห้าตัว เอามาเผื่องอด้วยสองตัว
ทำนั่นแหละ
ทำนั่นแหละ เอาไว้ให้จิ้งจกจิ้งอะไรมันเข้า เป็นโมเดิร์น ใกล้เรียบร้อยแล้วครับ ใกล้เรียบร้อย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณช่างใหญ่นะครับ ขอบคุณช่างใหญ่ จบงานครับผม กุฏิโมเดิร์นแบบบ้านทุ่ง สวยงามตามท้องเรื่อง ต่อกันสาดเรียบร้อย เดินไฟ